ฮัลโหลสวัสดีทุกชีวิตครับ Rock Never Die กับผม Mr. Morgan มาอีกแล้วครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับกีตาร์คู่ใจ และก็เทคนิคการเล่นกีตาร์นะครับในสไตล์ของ Mr. Morgan ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเทคนิคการเล่น speed rhythm ครับหรือว่าการเล่น rhythm กับจังหวะที่มันเร็วๆนะฮะคือการเล่นจังหวะนั่นเอง rhythm คือจังหวะนะครับฉะนั้นเวลาจะเล่นกีตาร์เนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบนะครับโดยเฉพาะแนวร็อกเนี่ยสังเกตดูว่า แนวบลูก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ heavy metal ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง speed metal ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะแต่น้องๆรุ่นใหม่มักจะชอบ speed นะครับไม่ว่าจะเป็นโซโล่หรือว่า rhythm ก็แล้วแต่อ่ะวันนี้ผมจะมาแนะนำ ให้รู้ว่าการที่จะเล่นให้มันเร็วๆตัวของ speed นั้นจะต้องทำอย่างไรนะครับโดยเฉพาะ rhythm ไม่ใช่แค่โซโล่นะฮะอ่ะลองดูนะครับ ความเร็วระดับนี้ถือว่าเป็นความเร็วปกติของแนวเพลง Rock นะครับ โดยเฉพาะยุคเก่าๆ ถ้าใครได้ฟังเพลงยุค 1980 เนี่ย หลายๆวงเนี่ยเขาเล่นในลักษณะแบบนี้นะครับ เวลาเล่นมันมันดีนะฮะจังหวะค่อนข้างจะสนุกสนาน ทีนี้ทำอย่างไรที่จะให้เร็วขึ้น หรือทำอย่างไรให้เร็วแล้วมันมีจังหวะที่มั่นคงนะครับ นิ่ง tempo ไประดับเดียวกันนะฮะ ฉะนั้นการฝึกฝนเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ โดยการฝึกฝนตั้งแต่สายเดียวๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเป็นสายคู่ แล้วก็จากช้าไปเร็วนะครับ คงไม่มีใครเล่นจากเร็วไปช้านะฮะ ฉะนั้นเล่นจากช้านี่แหละก่อน ทีนี้เทคนิคก็คือนี่ครับ การสะบัด pick ก็คือนี่แหละฮะมือของคุณเนี่ย ดีด pick นะครับขึ้นลงให้มันค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยค่อยเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นแล้วแต่กำลังของคุณนะฮะ นี่เล่นแค่ สายเดียวนะครับ ฉะนั้น ค่อยเมื่อสายเดียวเนี่ยเล่นได้คล่องแล้วค่อยปรับเป็นสายคู่นะครับ ก็คือเล่นเป็น power chord เขาก็เล่นกันนะครับ แต่จะไม่นิยมมากเพราะว่ามันอาจจะมีซุ้มเสียงที่มันกัดกันอยู่บ้าง ทีนี้ หลายท่านอาจจะเล่นคู่อื่นก็ได้นะครับ คู่ 4 คู่ 3 คู่ 5 ก็ว่ากันไป ทีนี้ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องของจังหวะนะครับ เรื่องของความเร็วที่มั่นคงสม่ำเสมอ Mr. Morgan อยากให้คุณ มั่นคงเรื่องของจังหวะมากกว่านะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาเล่นไปเนี่ย เล่นคนเดียวเนี่ยมันเล่นได้ พอรวมกับเพื่อนแล้วเนี่ยเล่นกับวงแล้วในจังหวะขึ้นขึ้นลงลงครับ ไปกันใหญ่เลย rhythm นี่สำคัญมากครับไม่ใช่ว่ามือกีตาร์โซโล่อย่างเดียวนะครับ แต่ rhythm เนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ฝึกให้มั่นคงดีกว่า หลังจากคุณเชี่ยวชาญคล่องแคล่วแล้วเนี่ยนะฮะสามารถที่ใส่ลูกเล่นต่างๆเข้าไปได้ ลองไปฝึกกันดูนะฮะ ผมก็เป็นไอเดียนะฮะ คงจะไม่ใช่ทั้งหมดอย่างที่ผมเล่นไป ฉะนั้นท่านก็ต้องไปฝึกในแนวของท่าน แต่นี่คือไอเดียที่หลายคนก็ต้องใช้มันนะฮะ เป็นเรื่องที่เป็นสัจธรรมช้าไปเร็ว นุ่มนวลแล้วค่อยหนักขึ้นนะ เป็นเรื่องปกตินะครับ อย่าลืมนะฮะ คิดฝึกและก็เล่นจริง วันนี้เวลาหมดแล้วครับ Mr. Morgan ต้องลาไปก่อน ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย